ทีนี้การเรียกสีเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะครับที่เขาใช้กันนิยมเรียกคือสีต้องเรียก ค่าแบบ RGB นะครับ นั่นก็คือสีแดงสีเขียวและสีน้ำเงินนั่นเองซึ่งสีเหล่านี้สีค่า RGB มาจากสีของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับทีนี้มันจะมีสีอีกชุดหนึ่งที่นักออกแบบนิยมใช้กันนั่นก็คือค่าของสี นักศึกษาน่าจะตอบได้นะถ้าเรียน Illust มาสีทางค่าอะไรครับ สิ่งพิมพ์ CMYK นะครับสงสัยลืมหมดแล้ว นะครับเป็นสี CMYK นั่นเองนะครับ CMYK มันก็ย่อมาจากสีซึ่งโดยการผสมสีก่อนของขั้นที่แรกกับสีครั้งที่2นั่นเองเกิดขึ้นนะครับสีพวกนี้จะเรียกว่าสีไจแอมนะครับกับมาเจต้าสีเหลืองและสีดำนั่นเองนะครับ ทีนี้การสั่งสีเหล่านี้เราจะเห็นได้จากโปรแกรม Illustrator และ Photoshop นะครับจะมีการนิยมใช้กันมากเพราะในหนังสือเล่มนี้มันจะบอกค่าให้อย่าง2แบบ นะครับคือค่าสี CMYK กับ RGB ถามว่าถ้าเราไปซื้อหนังสือเล่มนี้เล่ม ตกราคาเล่มละ800กว่าบาท ถามว่ามันจำเป็นจะต้องซื้อไหมอย่างพวกเราเนี่ยไม่จำเป็นนะครับทีนี้ผมก็มีวิธีแนะนำ ว่าเราจะใช้คู่สีอย่างไรนะครับ การใช้คู่สีง่ายๆเข้า Google ได้นะครับแล้วพิมพ์คำว่า color นะครับไปที่คำพิมพ์คำว่าคู่สีก็ได้มันจะมาให้นะครับแล้วเราก็ไปเลือกหมวดสีเอานั้นๆนะครับ ตอนนี้มันมีอยู่เยอะแยะนะครับ คู่สีหรือถ้าเราขี้เกียจจัดเลยบอก ขี้เกียจหาละ พิมพ์คำว่าหนังสือไปก็ได้บุ๊กนะครับแล้วเติมตัว S ข้างหลัง หรือว่าโปสเตอร์นะครับ นักศึกษาก็จะได้โปสเตอร์ของเมืองนอกมาซึ่งมันมีคู่สีอยู่แล้วก็สามารถจะมองเห็นได้วิธีการลักไก่แบบง่ายๆก็คือว่าสีอะไรก็ใช้ได้หมดนะครับ ทีนี้การสั่งสี CMYK เนี่ยมันต้องดูคู่สีและสั่งเป็นตัวเลขเช่นสีม่วงนะครับสีม่วงอ่อนๆอย่างนี้เขาจะสั่งกันอย่างนี้ครับ 15C 40M 0Y 0K ก็จะได้สีโทนนี้ออกมานะครับในค่าสีเล่มนี้มันจะมีบอกให้นะครับ อย่าง สีส้มก็ 0C 45M 70Y 0K อย่างนี้วิธีการสั่งสีแต่ละสีละสีไปทีนี้ในหมวดของสีแต่ละสีเนี่ยสีพื้นเนี่ยเราก็มันยังมีให้เราเลือกอีกว่าคุณจะเล่นสีพื้นทั้งหมดกี่สีในแต่ละสไลด์1แผ่น เช่น เราต้องการสัก5สีอย่างเงี้ย ถามว่าถ้า5สีเราออกแบบเป็นสไลด์นี่มันจะสวยไหมนะมันก็ไม่สวยมันก็จะเลอะนะฮะเป็นลิเกไปเราก็ควร1สไลด์ก็ไม่ควรจะเกิน3สีเป็นอย่างน้อยนะครับถือว่ามากแล้วนะ3สีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย นะครับในการทำ ทีนี้ถ้าทำเป็นสำหรับในการพิมพ์ที่จะต้อง ปริ้นงาน PowerPoint ที่ส่งอาจารย์ด้วย ขอแนะนำให้ใช้เป็นพื้นสีขาวนะครับ เป็นพื้นสีขาว เพราะอย่างที่สไลด์ที่ผมทำให้ดูเนี่ย มันเป็นเหมือนกับหนังสือเป็นงานออกแบบนะครับสำหรับใช้ในการ present เพื่อไม่ให้ง่วงและให้เกิดความน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ จึงเป็นสีพวกนี้เกิดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ตัวอย่างคู่สีในการใช้ นะครับ ถ้าผมใช้สีขาวทั้งหมดเลยบรรยายไปเรื่อยแล้วรูปก็เป็นสีอะไรก็ไม่รู้ขาวไปหมดทั้ง เป็นร้อยเฟรมเลยอย่างเงี้ยถามว่าคนนั่งก็จะเบื่อแต่นี้ถ้ามันเป็นสีสันซะบ้างมันก็จะดูสดใส แล้วก็เรื่องของคู่สีมันก็สำคัญที่ให้ดูก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะเขาใช้สีกันยังไงในคู่สีโทนนั้นๆนะครับ เห็นไหมครับ สีที่เราดูว่าเล่นยาก มันก็สามารถยังอยู่ได้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ การใช้คู่สีอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราพิมพ์งานออกแบบโปสเตอร์เนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาออกแบบเรื่องของคู่สีไว้แล้ว คิดไว้แล้ว แล้วเราเห็นแล้วว่าสีคู่สีนี่สวย เราก็เอามาใช้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับคู่สี นะครับ จะสังเกตได้ว่างานในสิ่งพิมพ์ต่างๆ สีจะไม่เยอะ จะมีแค่3สี4สีเต็มที่แล้วนะครับ ในการออกแบบแต่ละครั้ง นะครับ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องของช่องว่างนะครับ ช่องว่างหรือว่า space เนี่ยคือช่องว่างก็เปรียบว่ารูปอยู่ตรงไหนส่วนของที่เป็นรอบๆของวัตถุนั้น นั่นคือ space นะครับ ช่องว่าง การช่องว่างก็ต้องแบ่งกันเป็นช่วงๆไปอย่างระยะที่เท่ากันนะครับ ห้องนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะ เห็นไหมครับ เกิดช่องว่าง space เห็นง่ายๆนะครับ วัตถุบริเวณรายรอบนั่นเองนะครับ อย่างผมเอาหนังสือไปแปะไว้ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือวัตถุรอบของตัวหนังสือทั้งหมดก็คือช่องว่างนั่นเองนะครับจำง่ายๆ ไม่มีหลักอะไรมากมายนะครับ สำหรับลวดลายและ pattern นะครับ บางครั้งเราจะต้องออกแบบลวดลายและ pattern ในการสร้าง อาจจะให้เป็นรูปของตัวอักษรก็ได้นะครับ เป็น pattern อยู่ข้างหลัง หลังภาพนะครับ หรือว่าเป็นโลโก้อย่างเงี้ยอยู่ข้างหลังได้นะครับ ตัวหนังสือก็อยู่ได้นะครับ มันจะเป็นจังหวะเรื่องของ pattern มันจะเป็นจังหวะของซ้ำๆซ้ำๆกันเป็นลายต่อเนื่องนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเห็นจากลายของเสื้อผ้านะครับ เป็นหลัก นะครับ ลักษณะพื้นผิวของ texture ก็เหมือนกันนะครับ เรื่องของ texture พื้นผิวก็จะมีเรื่องของผิวมันผิวเรียบนะครับ ผิวหยาบนะครับ หรือผิวหน้าวัตถุที่เราจะเห็น ถามว่าแล้วเราเอามาออกแบบได้ไหมได้นะครับ เราจะใช้ในการสร้างเป็นพื้นซะส่วนใหญ่นะครับ ในการสร้าง แต่ถ้าเป็นพื้นลักษณะว่า เราจะรู้ได้ไงเป็น texture เพราะเราสามารถสัมผัสด้วยตานะครับ ที่เราเห็นว่าเป็นพื้นผิวที่ไม่หยาบ เพราะเราเห็นด้วยตาเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าสิ่งที่เราสัมผัสได้นะครับ เราก็จะรู้เลยว่าวัตถุนี้ผิวเรียบหรือผิวมัน แต่บางครั้งเราใช้ตาสัมผัสได้นะครับ ในการออกแบบนะครับ โครงสร้างของการออกแบบก็จะมีเรื่องของหลักของสมดุลนะครับ สัดส่วนจังหวะ ความกลมกลืน การตัดการจุดเด่นของภาพ ค่าความอ่อนแก่หรือโทนนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับความสมดุลนะครับหรือว่า balance นั่นเองนะครับ ทีนี้การที่จะทำให้วัตถุ balance หรือการออกแบบ balance เราต้องรู้เรื่องของ symmetry กับ asymmetry นะครับ อันนี้ถือว่าสำคัญมากในหลักการออกแบบนะครับ ทีนี้ symmetry มันคืออะไรครับ symmetry ก็คือว่าสองฝั่งต้องเท่ากันนะครับจะเห็นได้จากตัวอย่าง สี รูปร่างนะครับตัวอักษรทุกอย่างต้องเท่ากันหมดนะครับอย่างนี้เราเรียกว่า symmetry นะครับความสมดุลทั้งสองเท่ากันนะครับ ถามว่ารูปนี้ symmetry หรือเปล่าครับ symmetry เพราะว่ามันมีแกนนะครับเป็นตัวถ่วงนะครับทุกช่องมันจะเท่ากันหมดอันนี้เป็น symmetry นะครับ ด้านนี้นะครับ เป็นนี้เป็น asymmetry ใช่ไหมครับ เราจะรู้สึกด้วยความ รู้สึกเท่านั้นเองนะครับว่ามันเท่านะครับแต่จริงๆมันเป็น asymmetry นะครับสองส่วนไม่เท่ากันเมื่อไหร่มันคือเป็น asymmetry แน่นอนนะครับ ลองดูรูปนี้นะครับอันนี้จะถามด้วยความเข้าใจว่าตัวหนังสือนะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็น รูปนะครับอันนี้เราเรียกว่า symmetry หรือว่า symmetry ครับ อันนี้จะถามความเข้าใจนะครับ
ไม่ห่วยถามอาจารย์
เป็นอะไรครับ
อาจารย์ถามเอาถามก่อนถาม
อัน สองฝั่งนี้นะครับอันนี้เป็นตัวหนังสือนะครับส่วนฝั่งนี้เป็นภาพถามว่าอันนี้เป็น symmetry หรือ asymmetry ครับ เป็น asym ถูกต้องครับเป็น asymmetry นะครับถึงรูปภาพนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมหลอกเอาไว้นะครับเพราะว่าตัวอักษรกันเนี่ยมันจะเท่าโครงสร้างกับปลาเป๊ะเลยถ้าเอามาจัดวางแล้วเท่ากันแต่มันไม่เท่าเพราะอะไรครับรูปทรงสองฝั่งไม่เท่ากันแต่เราดูแล้วมันเป็นความรู้สึกว่าเท่ากันเพราะ ด้วยความรู้สึก asymmetry นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในหลักของการออกแบบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับเป็น asymmetry เป็นหลักนะครับ ทีนี้เรื่องของการแบ่งสัดส่วนก็เหมือนกันครับการแบ่งสัดส่วนที่ไม่ดีจะสังเกตได้ว่าถ้าเราแบ่งอะไรก็แล้วแต่เป็นครึ่งๆเนี่ยเราถือว่าไม่ดีหมดนะครับหรือว่าแบ่งปลายไปนิดนึงมันก็ไม่ดี ทีนี้ เราจะมาดูว่าแบ่งยังไงที่ดีนะครับ ต้องแบ่งแบบนี้ครับถึงจะดี แบ่งอย่างมีสัดส่วนนะครับถึงจะเรียกว่าดีนะครับถ้าแบ่งครึ่งเลยไม่ดีแน่นอนตัดปลายไปก็ไม่ดีนะครับเพราะนั้นแบ่งแบบเป็นสัดส่วนถึงจะเรียกว่าดีนะครับ เห็นไหมครับการแบ่งพื้นที่ภาพนี้ก็แบ่งแบบเป็นสัดส่วน คือแบ่งเป็นกลางนะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตได้ว่างานออกแบบสีจะไม่เยอะหรอก นะครับจะพื้นๆง่ายๆสำหรับการทำสำหรับ present ให้อาจารย์เนี่ยเราต้องพิมพ์ด้วยนะครับก็เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตัดเจาะให้นะครับ ช่วงของจังหวะ rhythm ก็เหมือนกันนะครับการทำอะไรที่มันเป็นจังหวะนะครับ rhythm อันนี้มันเป็นรูปแบบของ abstract นะครับ เราจะไม่รู้หรอกว่า rhythm เป็นจังหวะยังไงแต่เราจะรู้ได้ว่ามันเป็น abstract ก็คือจังหวะของเสียงดนตรีนั่นเองนะครับเช่นจังหวะที่ ฮิตปัจจุบันนี้เช่นตับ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 อย่างเงี้ยครับเป็นจังหวะอย่างเงี้ยมันจะเป็นเนี่ยฮะเป็น rhythm นะครับ อันนี้เป็น rhythm นะครับเป็นจังหวะนะครับเปรียบเหมือนโน้ตดนตรีครับมีจังหวะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเงี้ย โดยที่จังหวะมันจะสม่ำเสมอกันนะครับเราเรียกว่า rhythm นะครับ คราวนี้เราจะมาดูเรื่อง harmony และความกลมกลืนนะครับอันนี้ harmony หรือความกลมกลืนมันจะมีการกลมกลืนกันหลายรูปแบบเช่นความกลมกลืนด้วยเส้นนะครับรูปร่างขนาดสีและพื้นผิวนะครับ ทีนี้เป็น harmony แบบเส้นเห็นไหมครับว่าทิศทางของเส้นจะไปเป็นทิศทางเดียวกันนะครับขดก็ขดเหมือนกันนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาอย่างนี้มันจะเป็นเรื่องของ harmony นะครับ ด้วยเส้นนะครับไปในทิศทางเดียวกัน รูปร่างก็เหมือนกันครับเห็นไหมครับว่ารูปร่างมันใช้ต่อเนื่องกันนะครับ อันนี้เราเรียกว่า harmony แบบรูปร่างนะครับ อันนี้ harmony ด้วย ขนาดนะครับจากเล็กมาหาใหญ่นะครับ อันนี้ harmony ด้วยสีสีของ harmony จะมีอยู่2แบบนั่นก็คือสีหม่นกับสีสดใส อันนี้สดใสหรือหม่นนะเนี่ย ถูกต้องนะครับ อันนี้แหละครับพื้นผิว สังเกตได้ว่า harmony ด้วยพื้นผิวมันเป็นไง เห็นไหมครับว่ามันเป็นลายต่อเนื่องและสัมพันธ์กันนะครับสอดคล้องกันนะครับมันจะต่อลายนี้เราจะสังเกตได้จากพื้นปาเก้นะครับ หรือกระเบื้องพื้นปูกระเบื้องนะครับ การตัดกันด้วย contrast เห็นไหมครับ contrast ก็คือการไล่จังหวะของสีนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัดกันด้วยเส้นอีกทีหนึ่งนะครับจากวงกลมและเส้นตรงนะครับ เห็นไหมครับตัดกันด้วยเส้นนะครับอย่างเงี้ย อันนี้ตัดกันด้วยรูปร่างนะครับ อันนี้ตัดกันด้วยรูปทรง ของตึกนะครับที่มันเหมือนกันอย่างพวกทาวน์เฮาส์อะไรพวกนี้พวกตึกพวกคอนโดมิเนียมอะไรพวกนี้มันจะตัดกันด้วยรูปทรง อันนี้ตัดกันด้วยขนาดนะครับ จากเล็กมาหาใหญ่ขนาดเล็กขนาดใหญ่ซึ่งรูปทรงวางเหมือนกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นในทิศทางเดียวกันนะครับการสร้างให้มันเป็นทิศทางเดียวกันถามว่าข้างในเนี่ยมันทึบตันใช่ไหมฮะ อันนี้ดูไม่ค่อยชัดนะครับถ้ามันเจาะโป่งมันก็จะดูทะลุออกไปเลยนะครับ อันนี้ตัดกันด้วยสีนะครับสีที่ตัดกันด้วยสีจะเป็นลักษณะของสีสดใสนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ตัดกันด้วยความเข้มนะครับขาวกับดำเทากับขาวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ contrast กันด้วยความเข้มนะครับ อันนี้ลักษณะของ texture พื้นผิว นะครับผิวหยาบ ผิวมันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ texture จุดเด่นของภาพ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับ เราสังเกตได้ว่าเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยมันจะมีรูเขาเรียกกล้องจุดโฟกัสอยู่ ถ้าเราโฟกัสไปตรงไหนก็ตรงนั้นนะคือจุดเด่นของภาพถูกไหมครับ เราจะสังเกตได้ง่าย ๆว่า มันจะมีเส้นรอบวงอยู่นะครับ เราจะเห็นว่าถ้ามีเส้นปะอยู่ตรงกลาง สี่มุมอย่างเงี้ย ตรงกลางนั่นก็คือภาพการจุดเด่นของภาพ ทีนี้จุดเด่นของภาพเนี่ยมันจำเป็นจะต้องอยู่ตรงกลางเสมอไปไหม ไม่จำเป็นนะฮะอาจจะอยู่เป็นมุมก็ได้นะครับ ใช่ไหมอันนี้จะเน้นไปที่จุดสนใจของภาพแล้วเห็นไหมครับ นะอยู่มุมนะครับ ตามมุมต่างๆ เหล่านี้นะครับ เห็นไหมครับ ค่าความอ่อนแก่ก็คือค่าอ่อนไปหาค่าแก่แต่ละสีของนั่นเองนะครับ เราเรียกว่าโทนสีนั่นเองนะครับ คือค่าความอ่อนแก่ ในเรื่องของ composition นะครับ ในการจัดสไลด์ template ก็ดีนะครับ มันจะต้องมีเรื่องของ composition เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ทีนี้ถามว่า composition หรือว่าองค์ประกอบหรือว่า compose เนี่ยมันคืออะไร มันคือการจัดวาง ภาพกับตัวอักษรนะครับ อักษรเล็กอักษรใหญ่ให้ลงตัวกันให้ได้นะครับ นั่นก็คือ composition นะครับ การจัดระเบียบของตัวอักษรและภาพนั่นเองนะครับจำง่ายๆอย่างเงี้ย นะครับ ดูการจัดนะครับ เป็นกิ่งไม้แถบหนึ่งใช้สีนิดเดียวนอกนั้นเป็นตัวหนังสือ ถามว่าสวยไหมครับ อย่างนี้ อย่างนี้ถือว่าสวยไหม สวยหรือไม่สวยอะ สวยเพราะอะไร มันลงตัวไหมครับ เราต้องดูว่ามันลงตัวไหม ดูการจัดวางนะครับ ลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ